คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเก่งตลอด 40 ปี เก่งตลอด 40 ปี งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เก่งตลอด 40 ปีให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 57 58 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 74 77 78 ชุด 3 ตัวให้ 652 154 374 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอด 40 ปีให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 91 ออก 19 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เก่งตลอด 40 ปี ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อแหล่งเซียนงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 แหล่งเซียนให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 11 13 14 18 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้ 19 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 519 ให้ 19 ออก 19 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้แหล่งเซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อจักรวาลโชคงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 จักรวาลโชคให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 45 47 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 87 ชุด 3 ตัวให้ 647 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 15 17 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 85 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 91 ออก 19 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จักรวาลโชคจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อลูกไทยงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ลูกไทยให้เลข 4 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 45 48 ชุด 3 ตัวให้ 6 4 0 2 4 5 3 4 8 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 94 96 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลูกไทยให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 91 ออก 19 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลูกไทยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 สามเหลี่ยมนำโชคให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 48 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 71 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 91 ออก 19 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่ออ่างชัยนาทงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 อ่างชัยนาทให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 11 14 16 18 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 51 54 56 58 59 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 71 74 76 78 79 ชุด 3 ตัวให้ 910 458 270 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้ 91 กับ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้ 91 กับ 47 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 47 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อ่างชัยนาทจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อโหนสายทานงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 โหนสายทานให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาจะมี 12 14 16 18 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 56 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 76 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้ 47 ออก 47 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้โหนสายทานยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่ออุดเชียงใหม่งวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 อุดเชียงใหม่ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 เลข 2 เลข 6 เลข 8 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดเชียงใหม่ให้ 91 กับ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้ 91 กับ 47 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 47 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อู๊ดเชียงใหม่จะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนข้าพเจ้าดาวมงคลงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ดาวมงคลให้เลข 1 เลข 4 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 2 1 4 1 8 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 2 4 4 4 8 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 2 7 4 7 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้ 51 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 51 51 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ ดาวมงคลอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนข้ามันตกระต่ายดำงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 กระต่ายดำให้เลข 1 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 1 1 3 1 6 1 7 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 3 4 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายดำให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายดำอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตัวด่วน 99 แม่กองงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ด่วน 99 แม่กองให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1019 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5059 ชุด 3 ตัวให้ 710 319 459 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 38 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4148 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา ด่วน 99 แม่กองให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลมาตามกันว่างวดนี้ ด่วน 99 แม่กองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อซื่อกงงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ซื่อกงให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 1 2 1 6 1 7 1 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซื่อกงให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้ซื่อกงอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อได้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 อาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ 2 ชุด ชุดแรกแค่เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 1 4 2 4 5 4 8 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 1 7 2 7 5 7 8 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 2 0 2 4 2 5 2 7 ถ้าเลข 6 มาจะมี 6 0 64 65 67สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 41 45 48 71 75 78 ชุดเด่น 475 875 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ